กติกาเกมเศษเหรียญตอบคำถามชิงรางวัลนะครับ มีคำถามทั้งหมด สิบ ข้อ มีเวลาให้ตอบเพียงแค่ข้อละ สอง นาทีนะครับ และมีโอกาสตอบผิดได้แค่ สอง ครั้ง ถึงแม้คุณจะผิดเกิน สอง ครั้ง แต่คุณก็ยังไม่ออกจากเกม แต่ว่าข้อหลังจากนั้นคุณจะได้เงินเพียงแค่ข้อละบาทนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีตัวช่วยทั้งหมด สี่ ครั้ง ตัวช่วยที่ หนึ่ง สามารถโทรหาใครก็ได้ให้มาช่วยตอบ ตัวช่วยที่ สอง สามารถหันไปถามคนข้างหลังได้ ตัวช่วยที่ สาม ให้กรรมการใบ้ได้ ตัวช่วยที่ สี่ ให้กรรมการตัด choice ได้สอง choice เอาล่ะ เรามารับชมกันดีกว่าว่าเกมเศษเหรียญวันนี้เราจะได้พบกับใครในหัวข้อร้าย
ไปดูกันเลย
เอาละครับก็วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานั่นก็คือนายจอนนะฮะ อะไรครับและคำถามที่ได้มานะครับเป็นคำถามของนายอาร์ตนะครับคำถามเป็นคำถามเกี่ยวกับฟุตบอลนะ
อืม
คุณจอนพร้อมยังครับ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
โอเคข้อที่หนึ่งนะครับเมสซี่ปัจจุบันใส่เสื้อแบรนด์ อ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมสซี่นะครับ ปัจจุบันใส่เสื้อเบอร์ไหน choice ข้อที่หนึ่งนะครับเบอร์สิบข้อที่สองเบอร์สามสิบข้อที่สามเบอร์สามสิบสามข้อที่สี่เบอร์สิบเก้าครับ
ถ้ากูได้อันนี้นะกูตาย
โอ้
กูก็ตาย
จำจำได้ว่าเมสซี่อ่ะเคยใส่เบอร์สิบแต่ที่เหลือไม่คุ้นเลยแต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไงไม่รู้เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนอะไรหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่มั่นใจเบอร์สิบเอาเบอร์สิบเอาเบอร์สิบ
มั่นใจนะครับ
มั่นใจเมสซี่ในเบอร์สิบเลย
ยืนยันคำตอบนะครับ
ยืนยันครับยืนยัน
และคำตอบที่คุณตอบมาว่าเบอร์สิบนั้นเป็นคำตอบที่
เหี้ยอะไรเนี่ย
ผิดนะครับ
โอ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือเบอร์สามสิบนะครับ
้
สามสิบแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราให้ข้อมูลหน่อยฮะเราให้ข้อมูลหน่อย
โอ้ยเพื่อนน่าเสียดายว่ะ
ปัจจุบัน
เกือบได้สิบบาทแล้ว
เอ้ยสิบบาท
ปัจจุบันเมสซี่ย้ายไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมง โดยสวมเสื้อเบอร์ สามสิบ นะครับ
เออ
ซึ่งอดีตเมสซี่เคยใส่เบอร์ สิบ ครับผม และใน choice ที่เป็นเบอร์ที่ใส่มาก็คือเมสซี่เคยใส่มาเกือบทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งตอนแรกเมสซี่เคยใส่เบอร์ สิบเก้า ด้วยครับผม ถ้าผิดขอโทษครับ
มาเดินทางมาถึงข้อที่สองนะครับถือว่าผิดไปแล้วหนึ่งข้อ
อ่า
ไม่ได้เงินรางวัลนะฮะสักบาทเดียว
ไม่เป็นไรครับ
ยากสัส ยากจัด
โคตรยาก
ไทยลีกทีมไหนได้แชมป์เยอะที่สุด
ไม่ได้เลยอ่ะ มันอยู่จะมีในข่าว
ไทยลีก
ครับ choice ข้อที่หนึ่งนะครับเมืองทองยูไนเต็ดยูไนเต็ด เต็ด
ยูไนเต็ดเต็ด
จะตัดนะ
ยูไนเต็ดนะครับ choice ข้อที่สองแบงคอกยูไนเต็ดข้อที่สามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดข้อที่สี่ตรัง
เมืองทองมา
เอฟ ซี
ว่าตรัง เอฟ ซี แน่นอนเลย
ถ้าพูดถึงตังนะฮะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่น่าจะตัดไปเลยอันนี้
ครับ
โอ้ย
ไม่ใช่เขาไม่เก่งแต่ไม่ค่อยได้ยิน
โดนตบตั้งแต่หัวยอดอะ
บางกอกบางกอกนี่กลางๆจะไม่ได้ ระหว่างเมืองทองเนี่ยเมืองทองกับบุรีรัมย์ไม่มั่นใจมันขึ้นชื่อทั้งสองอันแต่ถ้าท้ายตอบนะ ตอบเลย
ตอบอ่ะตอบ
บุรีรัมย์
นี่คุณตอบอย่างมั่นใจเลยนะครับ
เออเห็นสนามเขาใหญ่ก็เลยคิดว่าได้แชมป์เยอะ
และคำตอบที่คุณตอบมานะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ บุรีรัมย์นะครับได้แชมป์เยอะที่สุดเจ็ดสมัยนะถือว่าเงินรางวัลสะสมตอนนี้สิบบาท
สิบบาท
ครับ
เยอะเยอะ
เพื่อนเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงมาเดินทางมาถึงข้อที่สามนะครับแชมป์ไทยลีกล่าสุดคือทีมไหน
เยอะ
โอ้ล่าสุด
ดูโอ้โห
ไม่ได้ดูเลย
แล้วช้อยข้อที่หนึ่งนะครับเมืองทองยูไนเต็ดสองแบงคอกยูไนเต็ดสามบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เหมือนเดิมเลย
สี่
ตรัง
บี จี ปทุมยูไนเต็ด
ไม่มีตรังแล้วเหรอ
ตัดไปแล้ว
เออขอตัวช่วยครับ
ตัวช่วยคุณจะใช้ตัวช่วยอะไรครับ
ช่วยตัวเองช่วยตัวเอง
ช่วยช่วย ถ้าถ้าถามถามถามคุณตั้งคำถามได้เหรอ
ได้ได้
ได้หมดเลยได้หมดเลย
ได้ไหม
ก็มันนั่งอยู่ตรงนี้ไง
ได้หมดเลย
อ้าวถามถามถามครับถามคุณอาร์ตครับอาร์ต
โอเค
ครับผม
ตอบคำตอบช่วยหน่อยช่วยช่วยอาจจะพูดไม่พูดคำตอบก็ได้หรือ
อยู่ใกล้ๆกับเรา
หรือพูดก็ได้อยู่ใกล้ๆกับเรา
ใกล้ๆกับเรา อ๋อโอเคครับโอเค
ตอบครับ
มีอะไรบ้างนะปทุมเมืองทองแบงคอก
ปทุมเมืองทองแบงคอกบุรีรัมย์
ไอ้ที่ใกล้หมดเลยนะโอ้โหพูดถึงใกล้
กูแล้วเมืองเมืองทองกับปทุมอยู่อย่างใกล้เลย
แต่ปทุมใกล้สุดเลยนะ
ฮะ
ปทุมใกล้สุดเลยนะ
ปทุมไม่รู้อยู่ไหนไม่พูดถึง
มันบอกว่าใกล้ตอบแล้ว
ปทุมคือที่เรายืนอยู่ตรงนี้
เออปทุมเราอยู่เนี่ย
อ๋อเหรองั้น
ใช่
ต้องตอบแล้วต้องตอบแล้ว
แต่มึงบอกว่าใกล้เรา
แบบนี้แล้วห้า
จะตอบนะครับเวลาจะหมดแล้วฮะ
ปทุมปทุม
โอเคคุณตอบว่าปทุมนะครับคุณยืนยันคำตอบหรือไม่
แต่เมืองทองมันอยู่แค่นี้เองนะ
ใช่ถ้าเกิดเรียงตามอาเฉลยไป
ยืนยันคำตอบหรือไม่ฮะ
ยืนยันครับยืนยัน
ยืนยันนะฮะคำตอบที่คุณตอบมาว่าเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกครับ
เฮ้ย กูยังไม่ดีใจเลยอ่ะ
สุดยอดนะฮะ
โอ้
ปทุมยูไนเต็ดนะฮะข้อต่อไปนะครับข้อที่สี่นักเตะที่มีค่าแพงที่สุดในโลก
ค่าค่าตัวค่าตัว
ค่าตัว
ค่าตัวใช่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกคือใครคำตอบข้อที่หนึ่งโรนัลโดข้อที่สองเนย์มาร์ข้อที่สามชนาธิปข้อที่สี่โมฮัมเหม็ดซาร่า
อ๋อ
ซาร่าก็มานะ
ซาร่า อะไรนะฟังได้ดิ <laughs> ตอนนี้ลังเลอยู่ที่โรนัลโดกับซาร่า
โอ
อันนี้ไม่มั่นใจ้ ในในมาช่วงนี้ไม่ค่อยได้ยินข่าวให้ให้ตอบนะจริงๆคิดว่าโรนัลโดเพราะโรนัลโดเขาแบบชื่อเสียงเขามันยาวนาน
เก่งนะเก่งนะ ครับ อืมอืม
เขาเล่นตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้
ครับยืนยันคำตอบไหมครับ
โรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดเบอร์เจ็ดแมนยูใช่ไหมเบอร์เจ็ดปะวะ
และคำตอบโรนัลโดเป็นคำตอบที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่
เอาแล้วไอ้เหี้ยกรรมการ
ผิดครับ
โอ
โอ้้
ยใครวะใครครับเนี่ย
จริงปะเนี่ย
คนที่แพงที่สุดในโลกก็คือเนย์มาร์ฮะ
เนย์มาร์
สองร้อยยี่สิบสองล้านปอนด์
กรรมการครับ
ครับ
ปวดเยี่ยว
ไปเที่ยวได้ครับ ตอนนี้ดำเนินการต่อได้นะ
กูกดได้ ต่อเลยต่อเลย
โอเค
กดต่อเลยกดต่อเลย
เอาเป็นว่าตอนนี้เงินรางวัลคุณมียี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ผิดไปแล้วสองเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ผิดได้แค่หนึ่งข้อ
อืม โอเค
ตอนนี้ข้อที่ห้าแชมป์ยูโรล่าสุดคือใครเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อะไร
เดี๋ยวที่ไปฟังนี่คือโจทย์เหรอ เดี๋ยวที่ไปฟัง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะเฉลยให้ฟังเปล่า
เอ้ยเราก็เลย
อ๋อโอเค
ถามไปก่อน
แชมป์ยูโรล่าสุดคือใครนะครับข้อที่หนึ่งฝรั่งเศสข้อที่สองอิตาลีข้อที่สามโปรตุเกสข้อที่สี่สเปนครับ
โอเค
ไม่มีในหัวเลย
ช่วยไหมฮะใช้ตัวช่วยไหม
ไม่รู้จะโทรหาใคร
ตัด choice ได้นะ
ตัดช้อยตัดช้อยตัดช้อย ตัดช้อยดิตัดช้อย
ตัด choice ตัด choice ตัว
ตัด choice นะ
ตัด choice เลย
ผมจะตัด choice ฝรั่งเศส กับโปรตุเกสออกครับ
เออโหโคตรยากอะยากจริงดูล่าสุดคือแบบที่ลิเวอร์พูลแพ้อะ
ยูโร ยูโร
สิบวิสุดท้ายครับ
เลยครับ
อะไรนะอิตาลีสเปนสเปนสเปน
สเปนเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
โอ้ย
โอ้ยเพื่อนเสียดายมากเลย
อุ้ย
คำตอบที่ถูกต้องคือ
กูเสียสิบบาทกู
คำตอบที่ถูกต้องคืออิตาลีฮะ
อิตาลี
อธิบายให้ฟังหน่อยฮะ
มันจะเป็นฟุตบอลยูโรจะมีพวกเป็นยุโรปฝั่งยุโรป
เออ
ก็คือแข่งให้ฝั่งยุโรป
ใช่แข่งฝั่งยุโรป
ก็เหมือนยูโรเป็นก่อนไปบอลโลกงี้ป่ะคัดเลือกไปบอลโลก
ไม่มันมันจะแข่งแบบทุกสองปีฟุตบอลโลกจะแข่งทุกสี่ปี
อ๋อเหมือนเป็นรายการ
อ๋อ
ใช่ใช่
ไป
อืม
อ๋อ
ต่อไปครับข้อต่อไปนะครับข้อที่หก
อันนี้จะได้หนึ่ง
อันนี้คือจะไม่ได้ตังค์แล้วใช่ไหมบาทเดียว
ไม่ได้ตังค์นะครับเป็นข้อละบาท
ได้บาทหนึ่ง
ได้บาทเดียว
คือตอนนี้เงินสะสมมีอยู่สี่สิบบาทเฮ้ยมีทั้งหมดยี่สิบบาทนะครับเงินรางวัลของคุณจรนะฮะ โอเค เราเดินทางมาถึงข้อที่หกนะครับหลังจากนี้จะเป็นถ้าถูกจะเป็นข้อละบาท
อืม
นะครับถ้าผิดจะไม่ได้เลยเลย
อืม
นะ
อืม
ข้อที่หกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุดคือ choice ข้อที่หนึ่งลิเวอร์พูลข้อที่สองเชลซีเฮ้ยเชลซีข้อที่สามเรอัลมาดริด พูดหน่อยฮะ
เรอัลมาดริดเร
เออเดี๋ยวว่าอยู่เดี๋ยวว่าอยู่
เรอัลมาดริดนะครับข้อที่สี่ตรัง เอฟ ซี
จับเวลานะ
ยังเคยตัดตรังหรอก
เฮ้ยไม่แน่นะไม่
มันคนละโซน มันคนละโซน
อ๋อเออมีเหตุผลนั้นน่ะ
ตรังตัดไปมีอะไรเรอัลมาดริดนี้ยังไม่ได้ยินเลยปีนี้ไม่ค่อยได้ยินเลยไม่ได้ตามด้วยจะเหลือลิเวอร์พูลกับเชลซีแต่ได้ยินละละ
มึงคิดว่าทีมไหนเก่งกว่ากันเอา
เชลซีรออะไรอะ
โอ้
ไม่ได้ยินว่าลิเวอร์พูลอ่ะ
มึงกับกูกันเลยไหม เพื่อนรู้เรื่องเลยไอ้
ได้ยินว่าลิเวอร์พูลอ่ะยิงเยอะแต่ไม่ได้ไม่ได้ยินว่าอยู่อยู่ข้างบนแบบตารางแต่ได้ยิน
ใช่ใช่ใช่
ได้ยินว่าเชลซีอ่ะอยู่แบบหนาวหนาวคนคนที่แบบเชลซีเขาพูดกันจำได้อันนี้จำได้คือคนเราพูดกันเยอะก็เลยคิดว่าน่าจะเชลซี
หยามจัด
ยืนยันครับเชลซี
และนั่น
ในใจไม่คงคิดขอให้มึงแพ้
และนั่น คือคำตอบที่ ถูกต้องครับ เชลซีนะเชลซีจับมือก่อนจับมือก่อน
ยอด
เอ๊ะเอ๊ะ
ข้อที่เจ็ดนะฮะทีมไหนได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุด
จำไม่ได้โอ้
choice ข้อที่หนึ่งลิเวอร์
แมนยูแมนยู
ข้อที่สองเชลซีข้อที่สามเรอัลมาดริด ข้อที่สี่เบเซโลนาบาร์เซโลนา
ยูฟ่า จำไม่ได้เลย
เฮ้ยมีตัวเลือกมีตัวตัวมี choice ไอ้ให้เลือกนะ
อืมโทรหาใครไม่รู้เองเวลานี้
ตัวช่วย เอ้ยมีใบนะมีใบนะ
เพื่อนดูบอลไงเพื่อนดูบอลอะไรเงี้ย
มีใบเหรอ
เออ
เอาเอาใบใบครับใบใบ
ใบ้ใช่ไหม
แล้วมันจะบ้ายังไง
ผม
ไม่
ผมจะใบ้เป็นเป็นคำพูดล่างผมพูดชื่อทีมนี้ไม่ได้สักทีเลย
มีมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอะ
เหี้ย
เอ้ยถามทำไมเล่า
ไม่ไม่
ไม่ไม่ชี้ช้อยช้อยช้อยมีอะไรบ้าง
ชื่อ choice ใช่ปะ
ช้อยมีอะไรบ้าง
ลิเวอร์เชลซีเรอัลมาดริด
โอ้โห ชัดเลย
บาร์เซโลนา
ไอ้เหี้ย
ผม ผมว่าขนาดนี้คุณต้องรู้แล้ว
ต้องรู้แล้วแหละไอ้เหี้ย เหมือนบอกอะ
ผมบอกเลย
เหลือสามสิบวิครับสามสิบวิสามสิบวิของเรา
เรื่องว่าเ
คุณจะคำตอบนะ
รื่องว่า
และเรอัลมาดริดเป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ไม่ถูกได้ไงไอ้เหี้ยพูดไม่ชัดอยู่อันเนี้ย
นะครับ เขาเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสิบสามสมัย
สิบสามสมัย
โอ้โห
ใช่เยอะนะเยอะนะ
อันนี้ให้ข้อมูลด้วยเหรอ
ใช่
สามข้อ
เมื่อกี้ได้รับไปแล้วบาทหนึ่ง
อืม
ข้อที่แปดลิเวอร์ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกี่สมัย choice
ก็คือแบบ
ข้อที่หนึ่ง สี่สมัยข้อที่สอง ห้าสมัยข้อที่สาม หกสมัยข้อที่สี่ เจ็ดสมัย
สี่ห้าหกเจ็ดมีหนึ่งไหมมีหนึ่งสมัยไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีช้อย
โอ้โห
แชมป์อะไรนะ
แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ยูฟ่า
โอ้โหแชมป์อันใหญ่เลยนะ
ไม่ค่อยได้ยินด้วยสิน่าจะแบบยังไม่เกิดป่ะที่ได้แชมป์แบบส่วนใหญ่
เกิดแล้ว
โอ้โห
เกิดแล้วเพื่อน
รู้สึกเหมือนได้ยินครั้งเดียวเองตั้งแต่แบบที่แบบติดตามมาเอาจริงๆเพราะว่าเออมันมันทิ้งช่วงไปนานใช่ไหมเออ
เพิ่งเพิ่งมาได้หลังๆอีกรอบนึง เออ
ตอนนี้ตอนนี้พวกกูมา
จะกลับมา
นี่พวกกูมาแล้ว
ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดห้าห้ากลางกลางห้า
นี่เดาล้วนๆโอเค
เดาเดาล้วนๆไม่รู้เลยน้อยไว้ก่อนดีกว่า
ยืนยันคำตอบนะฮะ
โอ้โห
ยืนยันคำตอบด้วย
ห้าห้า
และคำตอบห้าเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อะไรคือ
คำเฉลยคือคำหกสมัยฮะ
ใกล้เคียง
อืม
ใกล้เคียงมากฮะหกสมัยหกสมัย
ใกล้เคียง
นิดเดียวนิดเดียว
อุ้ยอีกสมัยหนึ่งก็ล่าสุดนี้ไงใช่ไหม
เออ
ใช่ล่าสุดก่อนที่จะเป็นเชลซีอ่ะ
เออ
ก็คือลิเวอร์พูล
อ๋อเออ
เออข้อต่อไปเลยนะฮะ
ครับ
เออ
ข้อที่เก้า
ยากชิบหายยากชิบหายไอ้เหี้ย
ยากยากมาก
โคตรลึกไอ้เหี้ยลึกไปไหนทันทีวะ
ซิโก้เล่นตำแหน่งไหนโอ้ยากนะ
อ๋อที่จุดไฟแช็กนะ
แล้วเซโป้
ซิโก้
เออซิโก้
เฮ้ย
สวย
หนึ่งกองหน้าสองกองกลางสามกองหลังสี่โกล้วนเลยผมว่า
ทีมชาติไทยใช่ไหม
อืม
นี่คือล่าสุดเป็นทีมชาติไทย
คนไทยคือเขาเขาเป็นโค้ชที่ก่อนหน้านี้ที่พาได้แชมป์ซูซูกิครับ
เออเออนั่นแหละคุ้นคุ้นอยู่เหมือนไม่ว่าเป็นโค้ช
เฮ้ยโทรถามได้นะโทรถามได้นะ
เขาถามได้เพื่อนดูบอลอะไรอย่างงี้
เธอ
เออ
ไม่มีอ่ะ
ไอ้ไอ้
ไม่
ต้องถามอาร์ตเอง
โทรหา
เออโทรถามอาร์ตได้ตัวช่วยครับตัวช่วย
ก็เยอะ
ครับผม
ก็เยอะโทรหา
ตัวช่วยครับโทรหาเพื่อนครับ
โทรเลยครับ
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ยัง
เฮียยังไม่รับเลย ไอ้เฮียไอ้จอยโทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหลอาร์ต
ว่าไง
เออซิโก้นี่ตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไร
ซิโก้นี่ที่เป็นไอ้ไฟแช็กปะ
นั่นซิปโป้ ตำแหน่งอะไรสรุปตำแหน่งอะไรล่าสุด
โก้เหรอ เป็นโค้ชนะล่าสุดอะ
ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเป็นโค้ชอะ
ก่อนที่เป็นโค้ชน่าจะต้องไปเรียนก่อนก่อนจะเป็นโค้ชได้นะ
ในสนามในสนามตอนเขาเล่นอะไรเงี้ย
เล่นเหรอก็เขาก็ถ้าเกิดแบบเตะมุมใช่ไหมเขาก็จะลงมาช่วยเกมรับก่อนแล้วถ้าได้สวนเนี่ยเขาก็จะวิ่งขึ้นไปเติม
วันนี้ใบเหรอใบเหรอ
บางทีบางทีถ้าทำประตูได้นะทำประตูเขาจะดีใจตีลังกาด้วย
ทำประตูทีมไหนลิเวอร์พูลป่ะลิเวอร์พูล
ไม่เอ่อแข่งกับตังเอฟซีอ่ะ
สรุปเขาอยู่ตำแหน่งไหน
ก็คือเขาก็ทำประตูบ่อยอยู่นะเชื่อเขา
โอเคโอเค โอเคโอเค
เฮ้ยใช้คำว่าทำประตูบ่อยด้วยนะครับ
โอเคแค่นี้แค่นี้
ได้ได้เพื่อนเลยเจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกันเจอกัน
ผมใช้คำว่าเขาใช้คำว่าทำประตูบ่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้แล้วว่ากองกอง
ไหนประตูแน่นอนเนี่ยทำประตูไป
สาม สามสิบวิครับสามสิบวิ ไอ้นี่พูดจริงไอ้นู่นหลอก
ซ่อมประตู
ทำประตู
ทำประตูบ่อยนะ
อยู่ประตูบ่อยนะไหนประตูเปล่าวะเออ
ทำประตูทำประตูเขาเตะเข้าประตูฮะ
สิบห้าวิครับสิบห้าวิ
เออก็ต้องกองหน้าดิใช่ไหมกองหน้าได้หน้าแบบเตะเข้าประตู
ยืนยันคำตอบไหมฮะ
กองหน้าครับกองหน้า
เป็นคำตอบที่ถูกครับ
โอ้สุดยอดเลยเพื่อนยอด
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เงินรางวัลสะสมนะฮะตอนนี้
ตอนนะฮะ
แล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็ได้มาถึงแล้วนี่คือคำถามคำถามสุดท้ายนะฮะ
ยังไม่จบอีกเหรอ ยังยัง
ไอ้เหี้ยไม่ดีใจมันพูดเหมือนจบแล้วไอ้สัส
เราสุดท้ายนะครับนักเตะที่แพงที่สุดในโลกของลิเวอร์คือใคร
ลิเวอร์
แพงสุดในทีมลิเวอร์เหรอ
ข้อที่หนึ่ง
ไอ้ตัวนั้น
โมฮัมเหม็ดซาร่าข้อที่สอง
อาริสัน
อลิซอนอลิซอนเบเกอร์
รองเท้า
ข้อที่สาม
เบรกเกอร์
เวอร์จิล ฟานไดค์ข้อที่สี่
มึงอ่านชื่อแต่กูเอาได้อะ
สอร่าอัดปิ่นแก้ว
กูว่าสองละอ่ะกูว่าสองละอ่ะ คนสุดท้ายคนสุดท้าย
โซล่า
มึงไม่อยากจะเสียแล้วเลยกัน
จะตอบได้ยังครับ
มันไม่มีตัวช่วยเหรอไม่มี
หมดแล้ว
ตัวช่วยเหลือข้อเดียว
ไม่มีละ
คือ
ไม่มี
ไม่มี
เหี้ยอะไรเนี่ย
ที่ฟังมานะ
ครับ
ก่อนหน้านี้มันมันมีค่าตัวแพงที่สุดในโลกใช่ไหม
อ่า
เออมันมีมูฮัมหมัดซาร่าอยู่
โมเมนต์โมเมนต์
อ่า
มูฮัมหมัดอะมูฮัมหมัดซาร่าอยู่
ไม่ใช่อะไรนะเพื่อนเขา
แล้วก็โซล่านี่เราได้ยินชื่อเสียงเขามาเรียงนาม
อ่า
เสียงว่าเรียงดาว
ใส่เสื้อลิเวอร์พูลค่อนข้างหลายปี
ใช่ใช่
สี่ปีนี้มานี้เห็นตลอด
ใช่แต่เขาไม่เคยชนะเลยใช่ปะ
นั่งเชียร์อยู่ข้างสนาม
อ๋อชนะชนะชนะ
อ๋อ
ขอตอบครับ โซล่าอ๋อไม่ใช่
เออ
ซาร่าครับซาร่ามูฮัมหมัดซาร่า
มีคำตอบนะครับ
ยืนยันครับ
และนี่คือคำตอบที่ผิดฮะ
เอ้าเอ้าใครอะ
คำตอบที่ถูกก็คือ
ฟันได้เหรอ
เวอร์จิลฟานไดค์
โอ้กองหลังใช่ไหม
เจ็ดสิบเจ็ดล้านปอนด์ อ่าสรุปเงินจอนนะครับตอนนี้เงินรางวัลสะสมนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสองบาทนะครับ ดีใจกับเขาด้วยนะฮะ ก็ตอนหน้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตอนหน้านะครับ ได้เจอกับใครรอติดตามชมนะครับ แล้วก็เพิ่งไปตัดเอาเอง
อ๋อ
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย